เมื่อไม่ได้วัดค่าสายตาก่อนแล้วสั่งตัดแว่น บางคนชอบเดาค่าสายตาตัวเองแล้วสั่งซื้อแว่นทางออนไลน์ เป็นเรื่องที่ไม่แนะนำ เพราะจะได้ค่าสายตาไม่ตรงกับค่าสายตาจริงที่เป็นอยู่ เนื่องจากไม่ทำการตรวจวัดอย่างละเอียดก่อน การสั่งซื้อแว่นออนไลน์ส่วนใหญ่จะใส่ค่าสายตาทั้งสองข้างเท่าๆกัน แต่บางท่านก็มีปัญหาสายตาทั้งสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็แถมยังมีปัญหาสายตาเอียงอีกด้วย หากคุณมีปัญหาสายตาทั้งสองข้างไม่เท่ากัน แล้วสั่งแว่นออนไลน์มาใส่ แว่นออนไลน์มักทำค่าสายตาเดียวเท่ากันทั้งสองข้างแน่นอนค่ะ ก็จะมีปัญหาปวดหัวปวดตา ส้มจะยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่สายตาสั้นจริง ข้างขวาสั้น 100 ส่วนข้างซ้ายสั้น 150 แต่ว่าสั่งแว่นสายตาที่สายตาสั้น 125 มาใส่ ผลที่ได้รับคือตาข้างขวาจะได้ค่าสายตาที่เยอะกว่าความเป็นจริง ทำให้รู้สึกตึงตาขวา ส่วนข้างซ้ายจะได้ค่าสายตาที่น้อยกว่าความเป็นจริง เมื่อทดลองปิดตาขวา และเปิดตาซ้ายตาเดียวจะรู้สึกว่ามองไม่ชัด ทำให้สายตาข้างซ้ายต้องเพ่งมากขึ้นค่ะ